ว,วันนี้นะคะคุณผู้ชมขามารับประทานตุเรียนบุฟเฟ่ที่สวนมหาลาบปักธงชัยนคนรราชสีมาก็มีสอ, <10 S 2> องรอบตีโม่เช้าตเที่ยงแล้วก็บ่ายสองถึงบ่ายสี่ปักช่องเสร็จแล้วนะมันมีเงาะเน่าๆนะคะขายแพงชิมหายเราตั้งเจ็ดสิบเงาะเฮียอะไรก็ไม่รู้กินแล้วแม่งเอากับป้านแม่งเลยขายเราตั้งเจ็ดสิบโคตรเฮียเลยมีลำไยด้วยลำไยอะไรก็ไม่รู้วิญญาณลำไยเนี่ยวิญญาณลำไยเนี่ย ไม่ได้ค่ะคุณแม่ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ไป呀ไป呀ไม่ได้ค่ะบุฟเฟ่ห้ามเอายาค่ะบุฟเฟ่ห้ามเอากาแล้วมันเน่าไงมันไม่เน่าไม่ได้ค่ะจะไปขายแพงอะมันอร่อยหนะตั้งแปดร้อยห้าสิบฉันจะแดกไม่หยิบยาไปแดกในรถไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะบุฟเฟ่ห้ามทุเรียนไม่ได้ทุก็เอาทุเรียนผู้เรียนขีดละร้อยค่ะคุณแม่แล้ว เอาแม่งไปทางเข่งนี้เลยพี่เอ็มพี่เอ็มจับจับจับขโมยก่อนไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอะไรอะขีดละร้อยค่ะคุณแม่เท่ากับตุูต้าทุเรียนตูตาเลยจะตบพี่ทุเรียนเลยเนี่ยไม่ได้ค่ะต้องพี่คนนี้เขาห้ามออกมาต้องแปดร้อยห้าสิบกูยังแดกไม่อิ่มจะไปแดกต่อตรงน้นต้นทุเรียนไงเมื่อกี้คุณแม่แดดกินจะขี้ออกแล้วแล้แกบอกว่าแดกใต้ต้นทุเรียนได้ฉันจะไปแดกใต้ต้นทุเรียนไง ไม่ได้ค่ะแต่บอกว่าแดกชั่วโมงครึ่งฉันแดกแค่ครึ่งชั่วโมงเองฉันจะไปแดกใต,ต้ต้นตุเรียนไงนอนรอครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงค่อยมากินใหม่ครับอันนี้ก็ได้วะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปกินใต้ต้นตุเรียนอะไรไปกินกับเพื่อนผมดีกว่านอนไหนสอง แล้วมันควายเขากินเขตนี้ครับคุณแม่ครับโอ้โหหัวละแปดร้อยห้าสิบบลอกอินเข้ามาเขาบอกว่าแปดร้อยห้าสิบแต่ค่จองผ่านเพจมหาลากสวนเนี้ยพันห้าร้อยไรรวยชหเจ้าของรวยเป็นแสนล้านอันดับหนึ่งของประเทศเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยโรงแรมอะไรเขาใหญ่ลำตะคองขาผู้ใหญ่ลำตะคอง,องโคตรเข้มกูมานี่วอกอินเข้ามาแปดร้อยห้าสิบขอเอานี่ไปแดกใต้ต้นทุนเรียนไปแดกกับควายเนะี่ยมันไม่ให้กูแดก บอกแม่งเด็กทุเรียนนี่เลยมัง